สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 15 สามัญปี 59 นะครับ โจทย์บอกว่าการกำจัดแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์จากการเผาไหม้ถ่านหินนะครับทำได้โดยการฉีดพ่นผงหินปูนแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยนะครับแล้วก็แก๊สออกซิเจนเข้าไปในเตาเผาถ่านหินนะครับซึ่งมีอุณหภูมิสูง แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์จะเกิดปฏิกิริยาดังสมการให้สมการมาแล้วแต่ยังไม่ดุลมาที โจทย์บอกว่าถ้าเราใช้หินปูนทั้งหมดก็คือตัวนี้นะครับ 250 กรัม แล้วก็ใช้แก๊สออกซิเจนอีก 22.4 dm กำลัง 3 ที่ STP จะสามารถกำจัดซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็คือตัวนี้ได้มากที่สุดเนี่ยกี่กรัมกันแน่นะครับมาดูพร้อมกัน โจทย์ข้อนี้ก็ปริมาณสารสัมพันธ์ธรรมดา ใช้ความรู้เรื่องสารกำหนดปริมาณนิดหน่อยนะครับเริ่มต้นผมขออนุญาตลอกตัวสมการมาก่อนนะครับว่า SO2 ทำปฏิกิริยากับหินปูน CaCO3 นะครับเกิดรวมตัวกับออกซิเจน แล้วก็เกิดผลิตภัณฑ์เป็นยิปซัม CaSO4 แคลเซียมซัลเฟตพร้อมกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ดุลสมการกันก่อนเลยนะครับซัลเฟอร์หน้า 1 หลัง 1 แคลเซียมหน้า 1 หลัง 1 เห็นไหมครับคาร์บอนก็หน้า 1 หลัง 1 โอเค ทุกอย่างดูจะครบหมดแล้ว แต่ O เนี่ย4กับ2เนี่ยรวมกันเป็น 6 3 กับ2เนี่ยรวมกันเป็น 5 O ข้างหน้าเนี่ยต้องขาดอีก 1 เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ผมใส่เศษ1ส่วน2 O ก็จะเป็น 1 รวมกันเบ็ดเสร็จได้ 6 พอดีก็จะเท่าหมดเลย แต่การดุลสมการที่ดีนั้นปกติ เราไม่นิยมใส่เศษส่วนใส่ทศนิยมกัน เพราะนั้นผมว่าผมคูณ 2 ตลอด ตรงนี้ใส่ 2 ตรงนี้ใส่ 2 ตรงนี้คูณ 2 ก็กลายเป็น 1 ตรงนี้คูณ 2 ตรงนี้คูณ 2 จบเรียบร้อย สมการนี้เราดุลมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอเราดุลสมการเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บทำยังไงต่อ เราก็ไปคิดครับว่าสารตั้งต้นของเรานั้น ใครเป็นสารกำหนดปริมาณนะครับ มันเอาหินปูนมา 250 กรัม หินปูนเนี่ยแคลเซียมผมจำได้ตัวละ 40 คาร์บอนตัวละ 12 O ตัวละ 16 คูณ 3 48 48 บวก 12 บวก 40 ได้ 100ถ้วนๆพอดีให้ยะ เลขมันสวยจริงๆ นักเรียนครับ หินปูนใน MW มันคือ 100 เอา 250 มาหารกับ 100 ก็จะได้โมลของหินปูนออกมา ก็คือ 2.5 โมลนะครับ 2.5 โมล แต่ออกซิเจนเนี่ยโจทย์น่ารักจังอะนะครับเขาให้มาเป็น dm กำลัง 3 เราก็จับหารด้วย 22.4 ไปเลย 22.4 หาร 22.4 มันก็จะได้ 1 โมลถ้วนๆพอดี เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่าสารตั้งต้นแต่ละตัวเนี่ยมีโมลกันเท่าไหร่ แล้วมาดูว่าใครทำปฏิกิริยาหมดก่อน ก็แอบเอาโมลหารด้วยสัมประสิทธิ์ในใจ 2.5 หาร 2 มันก็จะได้ 1 กว่าๆแต่ 1 หาร 1 มันได้ 1 พอดีเป๊ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ 1 กว่าๆอันนี้ 1 เป๊ะ เอา 1 เป๊ะหมดก่อน ถูกไหมครับ ใครเหลือน้อยคนนั้นหมดก่อน เพราะฉะนั้นออกซิเจนจะเป็นสารกำหนดปริมาณ พอเรารู้ว่าออกซิเจนเป็นสารกำหนดปริมาณ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าออกซิเจนโดนใช้ไป 1 ซัลเฟอร์ไดออกไซด์จะโดนใช้ไป 2 ถ้าออกซิเจนของเราโดนใช้ไป 1 จริงๆ เนี่ยจากโจทย์ออกซิเจนของเราดูสิครับง่ายขนาดไหนนะโดนใช้ไป 1 จริงๆ แสดงว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็ต้องโดนใช้ไป 2 โมลแน่นอน เรียบร้อย ผมรู้แล้วว่านะครับการทดลองนี้เราจะกำจัดซัลเฟอร์ไดออกไซด์ได้เต็มที่คือ 2 โมล แต่โจทย์ได้ถามซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็นโมลใช่ไหม ไม่โจทย์ถามเป็นกรัม เพราะฉะนั้นก็ cofactor เปลี่ยนโมลเป็นกรัม 2 โมลซัลเฟอร์ไดออกไซด์ซัลเฟอร์เนี่ยผมเชื่อนักเรียนจำได้ตัวละ 32 O ก็ตัวละ 16 คูณ 2 เป็น 32 32 บวก 32 ก็กลายเป็น 64 นี่คือ MW ของซัลเฟอร์ไดออกไซด์เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนั้น ผมไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับผมก็ cofactor เลยว่าปกติแล้ว 1 โมลของซัลเฟอร์ไดออกไซด์มันคือ 64 กรัมนะครับเห็นไหมครับว่าโมลตัดโมลได้กรัม 64 คูณ 2 ก็ได้ 128 กรัม จบเรียบร้อยตอบข้ององูได้เลยนะครับสำหรับข้อนี้ก็เลขตรงนะครับใครที่คิดเลขไวๆเนี่ย ผมว่าข้อนี้ทำได้สบายๆผมคิดเลขช้ายังทันเลยเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดี